น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ อยู่ อืม ดีแล้วปกติแดดเปรี้ยงแล้วนะ เข้าได้ อุ้ยเหี้ยเค้นไปหน่อย อุ้ยโค้ชโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ก็ติดแก้ฟู่อยู่ เกือบโดนแล้วโค้ช แม่งมีตัวเฉยเลยนะ กล้องหันไปไม่เห็น อืม มีตัว อีกแล้วชอบแบบจังหวะเผลออีกแล้วใช่ไหม ตีไปโค้ดเผื่อมันยังลอยๆอยู่ แสดงว่าวันนี้ปลากัดดีเนี่ยใครๆก็โดนกันหมดเลยนะ
ได้มั้งไหมครับ
ยังเลยครับ เฮ้ยไม่หางแดงๆวะ เฮ้ยไม่หางแดงๆวะ โค้ชเห็นปะ
โดพี่
ก็ต้องไอโดแหละ เฮ็ดเข้กัดไม่โดน หมา เฮ้ยอยู่โค้ด อยู่โค้ดสวยโอ้โหลูดครับ แม่งมีตัว กัดของพี่อีกสักทีดีวะ ฮาเลยนะถ้ากัดพี่อ่ะ
อ่าไม่โดน
โอ้โหย
ใหญ่ด้วยพี่
เออ
ตาพี่เหี้ย
เออเกี่ยวไม้ เกี่ยวไม้ตีไม้ ตีเข้าไปลึกเหรอ
นี่เสานี่
เนอะ อะไรของมันวะนะ
นี่ผิดอะไรนี่
ตีไปแค่นี้เหรอ
เนี่ยตีไปเนี่ยเลยเสาไปเนี่ย
มันก็กัดให้เราหลายทีแล้วนะโค้ช
แล้วผมเกี่ยวอย่างเหี้ยพี่เมื่อกี้
อืม
ผมเกี่ยวแบบ ไม่น่าจะมีแอคอะ
อุ้ยโทษ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเลย
น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ อยู่
อ่อนเลย
น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ อยู่โอ้โห อยู่ครับ อยู่ อยู่ แม่งตามออกมาสวบ อุ้ยใช้ได้เลยโค้ช ฮึบเรียบร้อย ประเดิมก่อน ประเดิมก่อน กาแล้วแม่งต้องมีหลายตัวแน่
อืมงอเลยแป๊บเดียว
มาแล้วจ้า
ว้าว
ชะโดบางมดแต้มแรกครับผมครับ
กัดอะไรนี่กัดอะไร
นี่นะครับผม
โอ้เหยื่อไปแล้วข้างในปาก
อืมกัดเจอรี่สีดำนะครับผม ใช้แล้วมันก็จะ ปลีเข้าใส่ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราปล่อยแล้วไปลูกขอบคุณที่ ทำให้ ผมรอดนะตัวนี้ขอบคุณจริงๆ อุ้ย อยู่ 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 อยู่ครับเฮ้ยเข้าเสาเข้าเสา ออกมาก่อนลูกออกมาก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อน ไอ้เหี้ยหลุด